ข้างหลังเลยก็ได้ ข้างหลังอ่ะข้างหลัง ก็นั่งข้างหลัง นี่แหละ
เราผัดไทย แม่อย่างเดียว เอาวุ้นเส้น ไม่เอาเอาผัดไทย ก็จะเอาวุ้นเส้นหรือเอาเส้นจันทร์
เส้นจันทร์นะ
วุ้นเส้นก็มีนะ
เส้น
ไม่เอากลัวมะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ ผัดเรา
กินก็ได้เอามาก็ได้
มันกุ้งใส่ไข่
กินไม่ได้
เอาห่อไข่ไหมเธอเอาอะไรห่อไข่หรือเอาใส่ไข่
ใส่ไข่ไม่ห่อไข่
เอาใส่ไข่มันกุ้งเอากุ้งทะเลได้ไหมหรือเอามันกุ้งอย่างเดียว
ธรรมดากุ้งมันกุ้งแค่นั้นแหละเอาง่ายๆเลขสามนั่นแหละเอานั้นแหละ
กุ้งไม่เอาใช่ไหม ไม่เอาห่อไข่หรือใส่ไข่
ไม่ใช่
เอากุ้งด้วยไหมหรือเอาแค่มันกุ้ง
มันกุ้งก็ได้
แต่กุ้งว่าเอา
กุ้งไม่เอาก็ได้
เส้นก็มีนะ อ๋อไม่ใส่เส้นแต่กุ้งปอกกินมาได้ไง
ตอนนี้ก็เจียมน้อยๆอยู่
ต้องสั่งให้เน็กไหมเอาเป็นแบบผัก
อืม
ร้านนี้มีกลิ่นเล็กก็
เอาน้ำอย่างน้ำแบบเปล่า น้ำส้มต้องใส่น้ำแข็งเปล่าวะใส่ก็ได้
อืม
ตอนนี้จะใส่
โทษนะครับ
ให้เขาใส่เอง
อ่า
ค่ะทวนออเดอร์นะคะ มีธรรมดาใส่ไข่หนึ่งถูกต้องนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เจหนึ่งนะคะ
ค่ะ
มีมันกุ้งใส่ไข่นะคะสองไม่จาน
ค่ะ
อืม
นี้ไม่ใส่กุ้งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีห่อไข่กุ้งสดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งส้มใหญ่หนึ่งน้ำแข็งห้าถูกต้องนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม
จะถูกปรับแพงกว่า5
มีไอศครีมด้วยนะเนะ เออแล้ว ค่ะ
เปรี้ยวอันเนี้ยเปรี้ยว
เปรี้ยวอันนี้คือเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ลองชิมเปรี้ยว เออ เปรี้ยว
ไหนมามีชิมหน่อย
ให้มันไม่ชิม แล้วแลบลิ้นทำไมให้คนอื่นชิมอ่ะ
แบบลิ้นดิ
อืมเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวไหมเปรี้ยว
เออมะนาวเปรี้ยว
มะนาวเปรี้ยว อร่อยไหม เอา
ไม่อร่อย
<laughs>
มะนาวเปรี้ยว
อร่อยมามิชิมหน่อย
ให้มาไม่ชิม
เอาติดใจตาติดใจเอาปลายลิ้นอยู่เนี่ย
<laughs> ชอบเปรี้ยวเหรอ เออ
พระสาธุ นี่ยายติดใจแล้วนะ